เราไปดูบูธต่อไปกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
นี่ สำหรับบูธนี้นะครับนี่เราต้องบอกกันเลยนะครับว่า มี3คนด้วยกัน
สองสาวสวยด้วยนะคะประจำบูธนี้เลย
สาวสวยประจำบูธมาแบบสีเสื้อเราเลยนะ
<laughs>
บูธมาสีเสื้อเราเลย
โอ้ก็ ดูชื่อบูธเขาสิคะอะไรเนี่ย
ยังไงครับบูธนี้ ไม่มีใครเล่นเลย
อ๋อ นี่เราเล่นกันเองดีไหมคะ เราลองเล่นดูไหม
อ๋อมีคนเล่นไปแล้วเอ้ยขอ
อ๋อมีคนเล่นไปแล้ว
อนุญาตลองเล่นได้ไหมครับ อ๋อเล่นยังไงฮะเล่นยังไง
คือลักษณะการเล่นนะคะ คือเราจะให้ลูกขนไก่2ลูก จากนั้นก็ให้โยนเข้าที่แต้มค่ะ ค่ะ เราจะมาแข่งกัน
ก็คือบูธนี้นะครับบูธปลูกป่า
ใช่ค่ะ
นะครับบูธปลูกป่าเนี่ยจะให้เราเนี่ยนะฮะ
โยนลูก
โยนลูกขนไก่นะครับ
ใช่
หรือว่าลูกแบดอะนะฮะหรือว่าลูกแบดนั่นเองนะครับ
อ๋อค่ะ
โยนลงไปให้ได้คะแนนมากที่สุดถูกไหมครับ อ่ะลองดู ทดสอบ น้องขวัญลองดูไหม แข่งกันด้วยอ๋อมีสตาฟแข่งกันด้วยในบูธนี้
พี่บอลอ๋อ มีสตาฟแข่งแล้วขวัญกำลังจะบอกเลยขวัญกำลังจะลงแข่ง เดี๋ยวขวัญแข่งคู่สองก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ลองโยนดูนะฮะติดตามดูจากจอมอนิเตอร์นะครับ ถ้าจะโยนได้5คะแนนขนาดนั้นบอลขอเป็น30 เลยแล้วกัน
เอาดูพี่บอลนะพี่บอลจะโยนได้ขนาดไหน โอ
ได้ไหมฮะอย่างนี้ได้ไหมครับอ๋ออย่างนี้ได้คะแนนอ๋อ
้ โอ้ คะแนนเยอะมากเลยพี่บอล
นี้ได้คะแนน
อ่ะเขาก็ทำได้เหมือนกันนะพี่บอลพี่บอลยอมเหรอ
มันเป็นอะไรที่คืออยากจะบอกครับว่าเกมมันง่ายไปอ่ะ
<laughs> โอ้มันง่ายไป อ้า <laughs> พี่บอลโยนไปไหนคะนี่รูปอยู่ตรงนี้
คือ ไม่ 10 15 25 5 20 100คะแนนอยู่นู่นเลย คือผมชนะครับโอเคปะ
<laughs>
อ่ะ